สวัสดีครับเพื่อนๆครับ พาเพื่อนมาชม ทุ่งนา ติดถนนนะครับ ฝั่งนี้ข้าวเริ่ม ตั้งท้องออกรวงแล้วนะครับผมนะครับต้นค่อยสวยนะครับแต่น้ำมีอยู่เนาะ นะครับเริ่ม ตั้งท้องออกรวงแล้วครับผม ดูนะครับ ระหว่างหญ้ากับข้าว เยอะพอกันเลยครับ <laughs> เดินไปถ่ายเพื่อนชมครับผม ข้าวเริ่มข้าวเริ่มแก่เนาะฝั่งนี้นะครับ เป็นข้าวนาปีเหมือนกันแต่เป็นข้าวพันธุ์หนักเนาะ นะครับรวงเขาจะเล็กๆนะครับดูนะครับเริ่มแก่เนาะ รวงนิดเดียวเองฝั่งนี้นะครับเป็นข้าวพันธุ์หนักนะครับผมนะ เดินไปถ่ายเพื่อนชมครับผม เริ่มออกรวงกันเลยทีเดียวครับ นะครับ สุด ปลายนานู่นเลยครับผม เขียวสุดทุ่งนะครับฝั่งนี้ครับผมติดกับถนนใหญ่เนาะ ถนนเข้าหมู่บ้านนะครับผม ข้าวงามมากครับผมนะ อยากให้เพื่อนได้ มาชมด้วยกันครับเลยมาถ่ายเพื่อนชมเนาะไม่ได้มานานครับข้าวฝั่งนี้นะครับผมนะ นี่ก็จะเป็นนา ผืนแรกที่ติดกับถนนนะครับผมนะ ถ้าได้ข้าวดีเนาะคนทำก็เพลินนะครับผมนะ มาถ่ายเพื่อนๆชมครับข้าวเริ่มแก่เริ่มออกรวงนะครับผมนะ ได้ผลผลิตแน่นอนครับยังมีน้ำขังอยู่เนาะเพราะว่าก็จะเปิดน้ำใส่ นะครับผมไม่ให้ข้าวเหี่ยวแห้งเนาะ ต้นเล็กนะครับเป็นข้าวพันหนักนะครับจะเตี้ยๆนะครับผม ใช้รถเกี่ยวก็จะง่ายเนาะข้าว พันเตี้ยนะครับผมนะ งามๆเลยครับข้าวครับผม ตั้งท้องออกรวงกันแล้วนะครับ นะครับ เริ่มออกรวงกันเลยทีเดียวนะครับผมนะ เป็นข้าวพันหนักเนาะเป็น ข้าวพันหนักก็จะต้นเล็กๆแบบนี้ครับ ได้ผลผลิตแน่นอนครับผม คลิปนี้ก็จบเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผม ฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ จะได้ผลิตคลิปดีๆให้เพื่อนชมครับผม พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ